ไปนะคะ เราจะถ่ายเป็นภาพเงากันค่ะ อันนี้จะเล่นเดี่ยวนะคะ สมมติที่ยื่นรูปให้แล้วนะคะ ถ้าใครยกมือก่อนตอบก่อนนะคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
เราจะมีสักประมาณสองสามรูปนะคะ
ค่ะ
วันนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ รูปที่เราจะถ่ายนะคะ คือรูปนี้ค่ะ
เป็นนึงนะคะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
หมี
หมีขั้วโลกค่ะ
หมีไปค่ะได้ก่อน
ใบเข้าได้ก่อนนุ่นตอบถูกเหมือนกันแต่ว่านุ่นไม่ยกมือเลย
หมี อ๋อ เราเราลืม
หมีขั้วโลกค่ะ
ตอนนี้ใบเข้าหนึ่งคะแนนแล้วนะคะ
โอเค
ต่อไปพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อม อย่ามาแค่ไหน
ต่อไปนะคะ เป็นรูปนี้ค่ะ หนึ่งสอง
คิงคองข้าง
ลิงอุลุงอูตัง
โอ้ยคิง
เอาไปค่ะ
ลิงอุลุงอาตังไม่ใช่ลิง
คิงคองค่ะ
ลิงอุลังอุตัง
ใช่ค่ะ นุ่นถูก
ลิงอุลุงอาตังคืออะไรอ่ะ
คิงคองเขาเคยเห็นไหมคิงคองนั่น
เดี๋ยวนะคะ
ไม่
ต่อไปอีกรูปหนึ่งค่ะ รูปสุดท้ายแล้ว ต่อไปนะคะ รูปนี้ค่ะ หนึ่งสอง
มี
หมี
มีอะไรคะ
มี
หมีขั้วโลกหมีภูหมี
มีขั้วโลก
ไม่
หมีหมีหมีดำหมี
ไม่ขาว
ไม่
น้ำตาลหมีหมีอะไรล่ะ
มีแพนด้า
ถูกค่ะ นุ่นชนะค่ะ